ด่วนเลสปาร์คยกเลิกสัญญาวิภาวีศรีทองในลีกเกาหลีใต้แล้ว สโมสรเรสปาร์คทีมบ๊วยของศึกวีลีกในเกาหลีใต้ออกประกาศสำคัญในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ยืนยันปล่อยตัววิภาวีศรีทอง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกจากทีม พร้อมเซ็นสัญญาคว้าอินคุชิ หัวเสาดาวรุ่งจากมองโกเลียเข้ามาแทน ในโควต้าเอเชียอย่างเป็นทางการ คิดเห็นนี้บอกว่ากลับบ้านเราค่ะน้องสองพักยาวๆค่อยลุยใหม่ในปีหน้า ดีใจที่น้องจะได้พักให้หายสนิทจริงๆ อยากเห็นใน VNL กับชิงแชมป์เอเชีย ปีหน้าขอให้เป็นปีทองของวิภาวี ก็ทำใจแล้วเกี่ยวกับข่าวของน้องสอง แต่พอเห็นข่าวก็อดใจหายไม่ได้ค่ะ ดีแล้วจ้าที่ได้พักต่อยาวๆ ต่อไปก็ตั้งใจเชียร์ไฮพาสกับน้องโมเมให้เต็มที่ไม่ต้องคอยเผื่อใจมาเชียร์เรสปาร์คอีก ชัดเจนดีครับฤดูกาลนี้เชียร์ไฮพาสน้องโมเมธนชาสุขสดม้วนเดียวจบ น้องสองกลับมาฟิตร่างกายต่อที่ไทยเหมาะสมที่สุดแล้วครับ